พุธนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้จอมยุทธอาเซียนนะครับเราไปดูเรื่องพื้นที่ใช้สอยอาคารสีเขียวในจีน
อืม
ทะลุ หกพันหกร้อย ล้านตารางเมตรแล้วทำไมเยอะจังต้องต่อสายพูดคุยกับดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารอดีตอัครราชทูตฝ่ายการพาณิชย์ณกรุงปักกิ่งท่านเป็นรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนสวัสดีครับดรไพจิตรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณสายฟ้าคุณมนใจแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับเอ๊ะวันนี้เราพูดถึงอาคารสีเขียวเนี่ยให้คำนิยามสักหน่อยสิครับอาคารสีเขียวคืออะไรครับ
ถ้าเรามองอาคารสีเขียวเนี่ยเขาจะหมายถึงอาคารที่ ว่าง่าย ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะสู่ระบบนิเวศ
ค่ะ
คือคือเราก็นึกไม่ถึงนะเราไปดูตัวเลขของผมไปดูตัวเลขของภาพรวมของโลกเนี่ยจริงๆแล้วอาคารสำนักงานห้างสินค้าอาคารพาณิชย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่อยู่โดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ในชุมชนเมืองเนี่ย พวกนี้เนี่ยสร้างปัญหามลพิษค่อนข้างเยอะเลย
อืม
นะครับหนึ่งในสามของการใช้พลังงานของโลกณขณะนี้โดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ในชุมชนเมืองนะฮะ
ค่ะ
อยู่กับพวกอาคาร นะครับแล้วอาคารเหล่านี้ปัจจุบันด้วยจากว่าอาจจะเป็นลักษณะอาคารปิดล้อมและรูปแบบการออกแบบเป็นแบบนั้น
อืม
ก็มักจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศเยอะ นะครับปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบนิเวศเรา
อืม ค่ะ
นะด้วยเหตุนี้ก็เลยจีนก็บอกว่าเอาละถ้าจะเอ่อเป็นสร้างอะไรที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะทำอะไรเกี่ยวกับพลังงานสีเขียวอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องเดินหน้าทำคือทำเรื่องอาคารสีเขียวควบคู่ไปด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
จีนส่งเสริมเรื่องอาคารสีเขียวมานานยังคะถึงมีปริมาณการใช้พื้นที่ใช้สอยถึง หกจุดหก พันล้านตารางเมตรอะค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วจีนถ้าถ้าถามเนี่ยเขาพยายามทำแต่ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องพลังงานสีเขียวเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไม่ใช่วาระแห่งชาติ
อืม
จนกระทั่งท่านสีจิ้นผิงเนี่ยมาพูดเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับในเรื่องที่อยากจะ
ค่ะ
ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุดหรือว่าใช้พลังงานฟอสซิลสูงสุดนะในสองพันสามสิบนะครับแล้วสองพันหกสิบก็จะมีความเป็นกลางในเรื่องของการ เรื่องของ carbon neutrality
อืม
นะด้านคาร์บอน
ค่ะ
ตรงนี้เอง ที่มันพลิกกลับมาทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยต้องออกแผนงาน
ค่ะ
ครั้งใหญ่ ทำการศึกษาวิจัยแล้วก็เริ่มเก็บตัวเลข
อืม
แล้วก็กำหนดทิศทางว่าจากนี้เนี่ย นะจีนจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับเพื่อจะให้ บรรลุเป้าหมายดังกล่าว นะครับเรื่องอาคารสีเขียวก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาแต่เนื่องจากว่าตัวเลขมันเยอะเหตุผลส่วนหนึ่งเพราะว่า
อืม
จีนเนี่ยเวลาเขาเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนเร็ว
ค่ะ
และจำนวนอาคารเขาเยอะไงฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยทำให้เราเห็นตัวเลขของจีนเนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นอาคารสีเขียวเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะแสดงว่าตัวอาคารสีเขียวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนไปสู่พลังงานสะอาดของจีนด้วย
ครับ
เพราะว่านานาประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาต้องมีการประกาศตัวเองออกมาว่าเออประเทศตัวเองเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า carbon neutrality ในปีไหน ประเทศไทยเขาก็เตรียมนะเตรียมประกาศตัวเลขตรงนี้แล้วว่าปีไหนที่ประเทศไทยจะก้าวสู่
ครับ
carbon neutrality อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ของจีนด้วยนะคะ
ใช่ครับปัจจุบันปัจจุบันรัฐบาลออกเป็นแผนงาน
ค่ะ
นะของรัฐบาลจีนในเรื่องนี้เลย นะครับว่าจะต้องเพิ่มสัดส่วนของอาคารสีเขียวขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับจะต้องเพิ่มหรือยกระดับเรื่องของมาตรฐานนะครับการใช้พลังงานที่มันจะมีประสิทธิภาพของอาคารสถานที่นะครับหรือแม้กระทั่งอาคารรูปแบบเดิมทำยังไงจะปรับปรุงนะให้มีประสิทธิภาพการใช้พลังงานปล่อยคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงนะหรือการออกแบบรูปแบบพลังงานอาคารสถานที่ใหม่ๆที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม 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 ค่ะ
นะครับตอนนี้จะมีถ้อยคำแปลกๆมีโครงการแปลกๆนะเอ่อเช่นเช่น
อืม ค่ะ
จะเรียกว่าเป็น ป่าแนวดิ่งนะสมัยก่อนเรา
ครับ
อืม
เคยได้ยินเรื่องการปลูกพืชใช่ไหมแนวดิ่งนะวันนี้จีนบอกว่าแค่ปลูกพืชเนี่ยบางทีมันให้ออกซิเจนหรือปล่อยเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันน้อยไป
ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นปลูกเป็นป่าเลย
ป่าแนวดิ่งเป็นยังไงคะ
นะครับ รูปแบบ ก็เลยมีการปลูกต้นไม้ นะครับเป็นเนื้อที่ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับของอาคารต่างๆเหล่านั้น
อืม
นะครับและเราก็ต้องเข้าใจบางทีถ้าในเมืองใหญ่เนี่ยนะทำลำบากเหมือนกันนะเพราะว่า
อ๋อ อืม
ค่าพื้นที่อ่ะ
มันแพง
ต่อตารางเมตร มันแพง
ค่ะ
ดังนั้นจีนเขาฉลาดเพื่อไม่ให้มันเพื่อให้มีผลทางด้าน การดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมเขาไปใช้ในเมืองระดับสอง
ค่ะ
ซึ่งมีค่าเช่าค่าที่ที่ต่ำกว่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มทดลองจากตรงนั้น นะครับพอเริ่มทดลองเสร็จปุ๊บโมเดลชัดเจนก็เริ่มขยาย
อืม
นะแล้วเอากลับมาใช้ในเมืองขนาดใหญ่ว่าควรจะมีรูปแบบที่เหมาะสมอย่างไร
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็เห็นภาพนะของของเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ยินคำพวกนี้มากขึ้นครับไอ้ป่าแนวดิ่งที่ผมว่า
อืม
vertical forest เนี่ย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าป่าแนวดิ่งนี่คุณเล็กน่าจะมีการปลูกตามคอนโดอาคารสำนักงานพื้นที่เช่าเลยเห็นเป็นป่าแนวดิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับแม้กระทั่งบนหลังคา
อ๋อ
ครับ
นะบนหลังคาเนี่ยมีการกำหนด
อ๋อ
พื้นที่การใช้ แผงโซลาร์เซลล์ติดแผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
นะครับแต่ก็กำหนดไว้เช่นสูงสุดถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ของของหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมก็สี่สิบลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอกชนนะ
อืม
นะครับถ้าลงไป บ้านเรือนนะทั่วไปที่อยู่อาศัยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่
ค่ะ
นะครับรัฐบาลเขาก็จะให้กระตุ้นเร่งเร้าบอกเอาถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถแม้กระทั่งปลูกพืชอ่ะ
อืม
บนหลังคาได้ด้วย
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำคู่ขนานกันไปครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจนะครับ สำหรับป่าแนวดิ่งและก็ความพยายามในการพัฒนาเมืองทีนี้จีนเนี่ยประเทศกว้างขวางมากมีทั้งเมืองใหญ่เมืองรองอย่างนี้สัดส่วนอาคารสีเขียวเนี่ยเขาจะไปเน้นในกลุ่มเมืองใหญ่ๆก่อนไหมครับหรือว่าไปขยับในเมืองรองหรือเขามีกลยุทธ์ยังไงที่น่าสนใจฮะ
ถ้าเน้นถ้าเน้นความมีประสิทธิภาพเนี่ย ในชุมชนเมืองใหญ่จะมีประสิทธิภาพเพราะว่าชุมชนเมืองใหญ่มันจะมีอาคารสูงเยอะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าจีนเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเมืองใหญ่ครับ นะครับจะทำทั้งในชุมชนเมืองและในชนบท
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้อยู่เฉพาะซีกตะวันออกของจีน
ค่ะ
ที่เจริญและก็หนาแน่นนะวันนี้จีนขยับเข้าไปตอนกลางและแม้กระทั่งซีกตะวันตกด้วย นะว่าง่ายทำครอบคลุมทั้งประเทศอย่างที่บอกอ่ะพอเขาหยิบเรื่องสิ่งแวดล้อมมาเป็นวาระแห่งชาติ
อืม ค่ะ
นะอะไรที่เกี่ยวข้องนะทำหมด แล้วก็ทำแต่เนิ่นๆนะครับวันก่อนเรายังคุยกันเรื่องวิกฤตพลังงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะที่ที่เมืองจีน
อืม
อันนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอเวลาผ่านไป นะครับรัฐบาลค่อยๆให้ข้อมูลว่าที่ทำแบบที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไร commitment สองพันสามสิบเนี่ยเหลือแค่เก้าปีแล้วนะ
ค่ะ
คุณไม่เริ่มทำ นะลดการใช้ถ่านหินลดอะไรต่างๆวันหนึ่งเนี่ยคุณจะคุณจะปรับตัวไม่ทันไม่ง่ายถึงวันหนึ่งคุณจะไปลำบากตอนอีก เจ็ดแปด ปีเก้าปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ นี่นี่ก็เป็นภาพที่มันสะท้อนออกมาครับ
อืม อืมค่ะจะเห็นความตั้งใจของจีนในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดการใช้พลังงานจากถ่านหินนะคะมาใช้พลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ที่ดรไพจิตรบอกไปเนี่ย ประเทศได้ว่ามีการใช้อาคารเขียวมากขึ้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าย้อนหลังไปก่อนโควิดเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็มีการเร่งระดมให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในอาคารสำนักงานต่างๆ แต่พอโควิดมานี่มันก็เงียบไปเลยอะดร
ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะจริงๆแล้วช่วงจังหวะโควิดเนี่ยนะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะประหยัดพลังงาน
อืม
นะครับหรือไปปรับใช้อะไรที่มันเป็นพลังงานสีเขียวดีกับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าพอมีโควิดเนี่ยเราเราอยู่กับอากาศโทษนะกลางแจ้งนะเปิดประตูหน้าต่างอะไรต่างๆนะได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าของเราของเราอาจจะเป็นลักษณะเฉพาะของเราเหมือนได้หน้าลืมหลังทำนองนั้น
<laughs> คือต้องบอกว่าคือด้วยความที่ตัวเองทำรายการด้านพลังงานมา สิบสี่ ปีเนี่ย ก็ถ่ายทำรายการเกี่ยวกับพลังงานทดแทนอาคารเขียว
ครับ
การประหยัดพลังงานในอาคารแต่ย้อนหลังไปสองปีที่เป็นโควิดเนี่ย มันเหมือนกับว่ามาตรการก็เอ่ยเอ่ยอ่อยๆไปเลยอะคือต่างคนต่างดูแลสุขภาพก่อน <laughs> เอาตัวให้รอดก่อนนะคงจะต้องกลับมากระตุ้นนะคะเรื่องของการใช้พลังงานอาคารเขียวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ ดรไพจิตรที่พูดเมื่อสักครู่เรื่องอาคารสีเขียวใช่ไหมครับ ของใหม่อาจจะพอนึกภาพตามว่าโอ้คงไปเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างเทคโนโลยี แล้วตึกเดิมที่ใช้เนี่ยสอดคล้องกับการเป็นคอนเซปต์อาคารสีเขียวเขาต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะครับ
มีการปรับปรุงในหลายส่วนนะคือเขาเขาก็จะดูนะว่าอาคารประเภทไหนนะครับถ้าสมมติว่ามันโทษนะมันเป็นอาคารเก่าเขาควรเก็บรักษาสถาปัตยกรรมไว้เขาก็ไม่ไปแตะที่จะต้องเป็นพลังงานเขียวมากเท่าไหร่ก็อาจจะต้นไม้ใส่นะปรับปรุง
อืม ค่ะ
การใช้แอร์หรือพลังงานสะอาดนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้นะครับในระดับหนึ่งนะเพราะว่าสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมก็อาจจะมีความสำคัญนะครับแต่ว่าอาคารเก่าบางส่วน นะครับซึ่งอาจจะยังเป็นอาคารเก่าแต่ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีที่ใหม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เขาเดินหน้าทำนะในหลายส่วนนะครับเขาทำแม้กระทั่งระบบการเดรนหรือการระบายน้ำนะฮะ
อืม
คือพอจะปลูกต้นไม้เนี่ยคนก็ต้องรดน้ำต้นไม้
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องระบบการเดรนน้ำที่ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าน้ำเสียนะลงไปสู่ระบบนะครับเอ่อเรื่องของยุงเนี่ยเราเราก็นึกไม่ถึงนะ พอพอปลูกต้นไม้บางทีมันมีแหล่งน้ำ
ก็จะมียุง
นะครับมันอาจจะก่อให้เกิดยุง
อืม
นะเขาก็มีวิธีการไว้ง่ายบำบัดน้ำเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เกิดเป็นยุงไม่งั้นเกิดเป็นปัญหาใหม่
อื
นะครับ
ม
พาพื้นพื้นผนัง นะครับไม่งั้นลดน้ำไปนะครับเดี๋ยวน้ำซึมไปในชั้นล่างเกิดปัญหาใหม่ของเพื่อนบ้านอีก
อืม ค่ะ
นะครับเขาก็ให้มีการ ทาคล้ายๆโค้ด coating
ค่ะ
นะเพื่อไม่ให้เกิดการซึม นะครับไม่งั้นปูนรุ่นเก่าอาจจะทนรับน้ำระยะยาวไม่ได้อะไรเงี้ยคือคือหลายๆมาตรการที่เขาทำเนี่ยผมคิดว่าพอเราลงรายละเอียดเราจะพบว่าโอ้เขาเขาละเอียดอ่อนมากให้ความสำคัญมากนะครับมองแต่ภาพใหญ่ภาพภาพเล็กนะเรื่องของน้ำที่อยู่ในอาคารไปจนถึงน้ำที่จะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเวลาเขามองเรื่องพวกนี้เนี่ยเขามองทั้งเรื่องพลังงานและก็สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะดรไพจิตรคะการที่ยอดการใช้พื้นที่อาคารสีเขียวในจีนเนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยแน่นอนเอ่อเขาจริงจังนะคะมีมาตรการอย่างที่ดรไพจิตรบอกไปเลยว่าแต่ละอาคารจะมีการใช้เอ่อโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่อะไรยังไงในมุมของแรงจูงใจ incentive ที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขามีไหมคะอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะมี incentive ว่าถ้าทำแบบนี้จะมีงบสนับสนุนเท่าไหร่เมืองจีนมีมีมาตรการเหล่านี้ไหมคะ
มาตรการเหล่านี้ที่ผ่านมาไม่ถึงขนาดว่ามีมาตรการจูงใจชัดเจนนะเป็นมาตรการเป็นเป็นเหมือนเงื่อนไขภาคบังคับซะมากกว่า
อื ม
ว่าทุกคนต้องควรจะต้องปฏิบัติตามคุณสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาคุณต้องมีพื้นที่สีเขียวขนาดนี้นะถ้าเป็นอาคารเก่านะรุ่นไหนนะจะต้องไปปรับได้คุณมีเวลาในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม
กี่ปี นะครับลักษณะจะเป็นแบบนั้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยที่จีนเนี่ยหลายส่วนเนี่ยพอเรามันเดินหน้าทำควบคู่กันไปเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยหรือค่าใช้จ่ายต่อหน่วยมันถูกลง
ค่ะ
เช่นวัสดุก่อสร้างก็ดีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่มันรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่นะครับหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่เราคุยว่าโอ้โหต่อก่อนหน้านี้ สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้หุ้นตกไปตั้งเยอะ กลับกลายเป็นว่าพอเขาผลิตเยอะๆแล้วถูกกำหนด นะให้เป็น คล้ายๆมาตรการในวงกว้างความต้องการใช้มันเยอะ นะครับก็ทำให้โรงงานเนี่ยสามารถผลิตแล้วก็ขายได้ด้วยต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำ
อืม ค่ะ
ครับ
นะนี่มันก็เป็นที่รัฐเขาเข้ามากำกับดูแลเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถปฏิบัติตามนะเงื่อนไขหลักเกณฑ์มาตรการที่รัฐมุ่งหวังไว้ได้ครับ
อ๋อ อืมค่ะดูเหมือนเมืองจีนทำอะไรมันไม่ยากเนอะเวลารัฐบอกแล้วมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันอย่างอย่างไม่ยากนักนะสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็มีค่ะดรไพจิตรมี
ครับ
มาตรการเนี่ยที่ออกเป็นกฎหมายบังคับใช้แล้วนะ Building Energy Code ก็จะมีการบังคับว่าอาคารแต่ละประเภทต้องสีเขียวอย่างไรโหแต่ว่ากฎหมายกว่าจะออกมาได้นี่หืดขึ้นคอเลยเข็นกันหลายปีมาก อันนี้แอบบ่นแอบบ่น
ครับเราเราเราพยายามต้องทำเรื่องพวกนี้ให้เป็น มาตรฐานระหว่างประเทศนะเราอาจจะต้องขยับเข้าไปอยู่ในในกลุ่ม lead นะฮะไอตัว
อืม
leadership
ค่ะ
in energy and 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 environmental design อย่างเงี้ยนะการออกแบบตึกออกแบบอาคารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เป็นมิตรกับแวดล้อมแล้วก็ไม่ใช้พลังงานเยอะ นะ
อืม
วันนี้ในเมืองจีนเนี่ยเขาก้าวไปเป็นเบอร์สองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วนะปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเป้าหมายเขาเนี่ย แม้กระทั่งในเรื่องของของอาคารสีเขียวเนี่ยเขาก็จะก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเพราะจำนวนอาคารเขาเยอะ
อืม
นะครับก็ ต่อไปเราคงแทนที่เราจะมองอาคารนะว่ามันมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มันไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเขาคงมุ่งหวังอยากจะเห็นอาคารเหล่านี้มันมาช่วยฟอกอากาศ ให้
ครับ
อืม
กับคนในชุมชน
ค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะตั้งแต่อาคารสีเขียวบทบาทในวันข้างหน้าจะฟอกอากาศการเสริมแรงจากรัฐบาลจีนในภาคเอกชนทำทีนี้อัปเดตสักนิดนึงได้ไหมครับช่วงท้ายๆสถานการณ์พลังงานในจีนณวันนี้ที่เราคุยกันเป็นยังไงครับยังมีภาพโรงไฟฟ้าดับหรือว่าพลังงานขาดแคลนอยู่ไหมครับผู้ประกอบการปรับตัวยังไงดีครับ
ครับวิกฤตพลังงานในจีนต้องถือว่าคลี่คลายไปไปมากแล้วครับในวงในวงกว้างนะฮะ ไล่ตั้งแต่กิจการขนาดใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ยังคงผลิตนะ สินค้าได้ตามปกตินะครับ กิจการขนาดย่อมนะมีการปรับตัวอยู่บ้างนะเช่นอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้พลังงานไปผลิตในช่วงกลางคืน นะครับเพื่อที่จะได้โควต้าการใช้ไฟ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้จีนสต็อกเรื่องถ่านหินเข้ามาเยอะมากนะครับมีการ จัดซื้อส่งทีมไปนายกรัฐมนตรีของจีนท่านหลี่เค่อเฉียงก็พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของมองโกเลียนะซึ่งก็เป็นหนึ่งในแหล่งพลังงานถ่านหินใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็อยู่แค่ตรงหลังไก่ตรงนั้นน่ะนะครับเพื่อให้เพิ่มการนำเข้าเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ที่เกิดขึ้นนะครับการสต็อกถ่านหินเหล่านี้นะครับก็ยังรวมไปถึงการนำเข้าถ่านหินจากประเทศหลักๆอย่างอินโดนีเซียนะครับหรือแม้กระทั่งรัสเซีย นะครับมีการเดินท่อก๊าซ นะธรรมชาติเส้นใหม่อันนี้เขาไม่ได้มองแค่การแก้วิกฤตระยะสั้นนะจะมองการแก้วิกฤตระยะยาวเลยนะครับคือถ่านหินที่ใช้ในอนาคตต้องลดลงเพราะฉะนั้นต้องเดินท่อก๊าซมาเพิ่มเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
นะอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เดินคู่ขนานอันนี้สบายใจได้ครับส่วนของประชาชนไม่เดือดร้อนนะครับรัฐบาลยังคงขายไฟฟ้าในราคาปกตินะครับแล้วก็รับปากบอกสื่อสารกับประชาชนว่าหนาวนี้นะคุณมีไออุ่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลใจครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะฮีตเตอร์ที่จะส่งไปตามบ้านของประชากรจีนทางโซนที่หนาวมากๆทางโซนเหนือโซนตะวันออกเฉียงเหนือมีแน่นอน
ครับเริ่มเริ่มปล่อยแล้วฮะปีนี้ปีนี้หนาวเร็วเพราะปีนี้ตรุษจีนเนี่ยมามาเร็วตรุษจีนนี่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก็จะหนาวเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายเมืองเนี่ยเริ่มปล่อยฮีตเตอร์แล้วครับธรรมดาจะปล่อยกันเดือนพฤศจิกา
อื ม ค่ะ
ครับ
นะครับนี่แค่กลางเดือนตุลาก็เริ่มปล่อยฮีตเตอร์กันละในหลายเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงให้กังวลให้ให้สบายใจได้นะครับโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะจัดขึ้นในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่จะเปิดขึ้นในวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นโอลิมปิกสีเขียวด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะเอาละ
อ๋อฮะ
นะครับ
ค่ะวันนี้
ก็จะพลังงานสีเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็พบกับดรไพจิตรได้นะคะทุกวันพุธนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองจีนเนี่ยจะมาทุกวันพุธนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะดรค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและขอบคุณคุณผู้ฟังรายการจอมยุทธการตลาดนะครับที่ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพี่กุ้งแล้วก็ผมนะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ตอนนี้ผ่านทาง ไลน์ ด้วยนะครับหมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ